สวัสดีครับผมเพื่อนๆนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ผมหมู JN Garage ซีเองนะเพื่อนๆวันนี้นะครับผมมีรถสุดพิเศษมาให้เพื่อนๆได้เลือกชมกันนะครับผมอีกหนึ่งคันนะครับ จากค่ายดังค่ายเดิมนะครับ Harley Davidson นะครับคันนี้นะครับผมคือ Sportster สี่สิบแปด นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง คือปีสุดท้ายที่เลิกผลิตเครื่อง Evo นะครับผมอ่าลองดูนะครับ เป็นไงสวยกริบทุกจุดเหมือนเดิมนะครับผมเพื่อนๆนะครับ แถมสำคัญนะครับคันนี้เลขไมล์น้อยมากนะครับ หากันให้ควักนะบอกคำเดียวนะครับผมเขาหากันให้ควักนะครับ ดูเลขไมล์กันก่อนนะครับ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลนะเพื่อนๆโหน้อยจัดนะเพื่อนๆนะผมจะพามาดูก่อนเลยนะครับคันนี้มีของแต่งอะไรบ้างนะครับผมและจัดทรงยังไงนะครับนะครับ อย่างแรกนะครับกรองนะครับเป็นของ RSD นะครับผมอ่าท่อนะครับ Vance and Hines Shortshot นะครับ นี่สวยๆเลย คันนี้บอกเลยว่าสวยกริบจริงๆนะครับ สีหัวเครื่องสีห้องเครื่องนี้คือกริบกริบเลยนะครับผมกริบทุกจุดเลยนั้นเพื่อนเป็นไง สวยจริงคันนี้โอ้โหนะครับ ชุดสีเงาเงานะครับสติกเกอร์โรงงานนะครับยังอยู่เลยนะครับผมคำเตือนอาจถึงตายหรือพิการหากไม่สวมหมวกนิรภัยนะครับ นี่ ฝาถังน้ำมันนะครับ เป็นสีดำนะครับ แต่งเรียบร้อยนะครับแฮนด์ Z นะครับ แต่งลงตัวแบบจิโกเมกันนะนะครับ คันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาชมและฟังเสียงกันนะผมว่าเวลาการขับขี่มันเป็นยังไงนะนี่เหมือนเดิมนะครับ เช่นเคยนะครับ สี่แปด นะครับจิโกท่อดังนะครับผมนี่เป็นไงทรงเขาจะแบบจุ้ยๆหน่อยนะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆวนดูนะครับผมว่าเสียงท่อคันนี้เป็นยังไงนะครับ เป็นไงตรงอย่างที่โกนะเพื่อนลองดูนะครับ ดูห้องเครื่องฝั่งนี้นะครับ สวยกริบเลยนะครับผมเนี่ยกริบทุกจุดนะครับหัวเครื่องใสๆเล นะครับ สวยจริงคันนี้นะครับ เลขไมล์เพียง สามพัน กิโลนะเพื่อนๆ ดูฝั่งนี้ได้นะครับเพื่อนๆ บอกเลยว่ากริปนะครับผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีนะครับเขาหากันให้ควักนะครับ สี่แปด ปี สองพันยี่สิบสอง ปีสุดท้ายที่ผลิตนะครับผมเลขไมล์ สามพัน กิโลนะครับผมขายอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเพื่อนๆใช้เงินดาวน์แค่ ห้าหมื่น บาทนะครับ ห้าหมื่น บาทนะครับมีเงิน ห้าหมื่น บาทก็ได้ฮาร์เลย์แล้วแหมเดี๋ยวนี้นะครับสำหรับใครนะผมที่สนใจนะครับเจ้า สี่แปด ปี ยี่สิบสอง คันนี้นะครับเลขไมล์ สามพัน กิโลนะครับติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง สอง สี่ เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด ผมหมู JN Garage ยินดีรับสายทุกท่าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผมยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปกับเจ้า สี่แปด คันนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับ